แต้ว ณฐพร ไปร่วมงานแต่งแพนเค้ก นุ่งเดรสแหวกข้างแซ่บเซ็กซี่ สวยแซ่บขึ้นทุกวันจริงๆสำหรับนางเอกสาววิกสาม แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ เรียกว่าเซ็กซี่ไม่แพ้ดาราสาวๆในวงการบันเทิงคนไหนเลยจริงๆ เพราะด้วยความที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทำให้นับวันยิ่งเพิ่มความสวย ใส่ชุดไหนก็สวยเป๊ะปังตลอด ล่าสุดแต้ว ณฐพรไปร่วมแสดงความยินดีในงานฉลองงานแต่งงานของนางเอกสาวหมวย แพนเค้ก เขมนิจ และสารวัตรหมี ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองตอนไปร่วมงานแต่ง และในครั้งนี้ แต้วเลือกใส่ชุดเดรสยาวสีน้ำตาล ที่ดูเหมือนว่าจะเรียบๆ แต่พอหันข้างเท่านั้น บอกเลยล่ะว่าแซ่บจริงๆ เพราะชุดนี้แหวกข้าง เผยความเซ็กซี่เต็มๆ เห็นผิวขาวเนียนตา เห็นความตูมตามของหน้าอกหน้าใจเบาๆ แถมยังจัดภาพสวยๆ มาให้แฟนๆ ได้ชมกันหลายรูป งานนี้แฟนๆ เลยคอมเมนต์แซวความแซ่บรัวๆเต็มไอจีเลยล่ะค่ะ